วงจรสี
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผม Krit Hirankrit ผสมทรัพย์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องโทนสีนะครับ โทนสี แบ่งให้2โทนนะครับ จากวงจรสีนะครับ ในทางศิลปะนะฮะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจวงจรสีครับ ก็การผสมสีอะไรเงี้ย กลับไปดูในคลิปก่อนของผมได้นะครับ คลิปแรกครับ วันนี้เรามาพูดกันเรื่องโทนสีกันต่อ โทนสีเนี่ยมี2โทนก็มีโทนร้อนกับโทนเย็นนะฮะ โทนร้อนมีอะไรบ้างนะครับ มาดูทางขวามือนะครับฝั่งนี้ อันนี้คือโทนร้อนนะครับ มีสีเหลือง ครึ่งหนึ่ง สีส้มเหลือง สีส้ม ส้มแดง แล้วก็สีแดง สีม่วงแดง แล้วก็สีม่วงนะครับ ครึ่งหนึ่ง มาดูทางสีโทนเย็นบ้าง สีโทนเย็นเนี่ย ก็จะมีสีเหลืองครึ่งหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็สีเขียวเหลือง สีเขียว เขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วงน้ำเงิน แล้วก็สีม่วงนะครับ สีม่วงเนี่ยครึ่งหนึ่ง ทีนี้ก็จะ มีคนงงว่า เอ๊ะทำไมมันมีสองสี มีไอ้สีม่วงกับสีเหลืองเนี่ย มันอยู่สองโทนเลยเหรอ ใช่ครับ มันอยู่ได้ทั้งสองโทนเลยครับ เพราะว่ามันคือสีที่แบบสีกลางนะ ก็คือเรา สามารถจับมันไปอยู่ในสีโทนไหนก็ได้ครับ มันก็จะเข้ากับสีโทนนั้น อย่างเอาไปอยู่สีโทนร้อน มันก็จะกลายเป็นสีโทนร้อนนะครับ ส่วนสมมุติเอาไปสีโทนเย็นก็จะกลายเป็นสีโทนเย็นนะครับ ทีนี้เราก็ อธิบายกันคร่าวๆ มาทำงานกันดีกว่า งานวันนี้ จะเป็นอะไร ก็ไปชมกันเลยครับผม
สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราใช้เป็นสีอะคริลิกนะครับ เราก็จะนำเอาสีโทนร้อนโทนเย็นที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ มา ระบายลงบน ชิ้นงานของเรานะครับ สีอะคริลิกนี้ก็จะเป็นสีที่แห้งไวนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับ คลิปการทำ โทนสีที่จบไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็น2โทนมารวมกันในภาพเดียวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นงานโทนร้อนอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนอีกอันนึงก็เป็นโทนเย็นอย่างเดียวนะครับ อันนี้นะครับโทนเย็น ถ้า ใครชอบอันไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ กับผมก็ขอลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ถ้าดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ